โอ้โห
ไม่เอาเลยดิ
หน่อยรักหน่อย
หันหน้าหากล้องหันหน้าหากล้องเลย
ว่า ตีนดำเลย
เปิดได้ไหม
ตีนดำเลย
เนี่ย
ตีนดำเลยขอโทษ
เต้ยเต้ยเต้ยเชียร์เป็นไงบ้างวันนี้แบบว่าแฟนๆมารอแบบเยอะที่สุดเท่าที่นี่เคยเห็นมาเลยนะ
คะ จริงเหรอ
จ้างมา
เออ
จ้างมาจ้างมา
จ้างมา
เฮ้ย
ฟันขาวมากเลยอ่ะ
เฮ้ยทำไมหน้าเป็นสีม่วงอ่ะยังแต่งไม่เสร็จหน้าเป็นสีม่วงจริงๆหน้าเป็นสีม่วงจริง
ฟันขาวมากเลยอ่ะฟันขาวเหมือนเสื้อเลยอ่ะ ฟันขาวเหมือนเสื้อเลยอ่ะเฮ้ยดีอ่ะ
ทำไมหน้าเป็นสีม่วงอ่ะ
นี่ย้อนแสงไม่เห็นหน้าเลยนะคะเห็นแต่ฟัน
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่หน้าเป็นสีม่วงจริงนะเนี่ย
อะไรหน้าไม่เป็นสีม่วง
ไม่ยังแต่งไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จ
เพราะว่าเห็นแฟนคลับเยอะก็เลยแบบมาทักทายกันนิดนึง
ใช่ค่ะน่ารักมากเลยนี่เขามาตั้งแต่
เออ
อะไร เขามาตั้งแต่ กี่โมงนะเราเราคือเราออกมาประมาณสามสี่โมง
มาตั้งแต่เก้าโมงมั้งครับผมคิดว่าน่าจะมาก่อนเที่ยง
เออใช่
มากันตั้งแต่กี่โมงนะคะ
ร้อนไหมถามจริง
ใครใครมาเช้าสุดอ่ะ กี่โมงนะคะ เที่ยง
เชียร์
เก้าโมง แปดโมง
ยามยามยามมาเช้าสุดครับ
ยามาเช้าสุด
ก็คือยังไม่กลับบ้านเลย
เก็บไว้ก่อนมาทำไมคะเก้าโมงเลยค่ะ มาทำไมถามจริง ฮะ มากินข้าว เอากลัวไม่ได้ข้าว
อ้าวกลัวไม่ได้เข้าจะหมดไหมเชียร์สตูดิโอมีอยู่แค่นี้จะหมดไหมอ่ะ
หมดสิแต่ว่า
ต้องให้หมดใช่ไหม
ดีใจนะจริงขอบคุณนะคะเพราะว่าแบบเราก็
อืม
เพราะว่าด้าน
ไม่คิดว่าแฟนแฟนคลับจะแบบมา
ครับ
เอองั้นบอกแฟนคลับหน่อยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันในสตู
อ่า
นะนะอ่ะ
เอาบอกสิบอกสิบอกสิ
เดี๋ยวเจอกันในสตูนะครับ เย้
เออ เออโอเค
น่ารักอ่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเจอกันค่ะเลยค่ะ
เออเออเออเดี๋ยวเจอกันนะ ค่ะ
อัตโรสเหรอ
ไม่ไต่แล้ว
นี่
นี่นี่
ไม่ไต่แล้ว
ยิ้มสิยิ้มสิทุกคนเห็นฟันเขาไหมคะ
หนีไปไหนแล้วเนี่ยจะหนีไปไหนเนี่ยหนีไปไหนเนี่ย
ฮะ เอาก็เดี๋ยวโดนเขาเดี๋ยวโดนเขา
ปล่อยระเบิดปล่อยระเบิดแล้วไปเลยเหรอ
เดี๋ยวโดนเขาตกค่ะ
เหรออือฮะ
เราต้องหนีมาก่อน
ได้บอกสิครับว่าจริงๆอ่ะเราจะได้ไลฟ์ตั้งนานแล้วใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แต่เราไม่ได้ไลฟ์เพราะอะไร
แต่
อ๋อ
เพราะ
เสริมคิ้ว
อ๋อเพราะแม่หมีแม่หมีไม่มีคิวใช่ไหม
ใช่
ไหนขอขอมาดูสิ
อ่ะเอาเป็นว่า
อ่ะคิวอ่ะคิวพร้อมละ
ไม่เถียงค่ะเพราะดิฉันไม่มีคิ้วจริงๆฉันไม่เถียงค่ะ
ไม่เถียงได้ไหมเดี๋ยวลองเสริมสวยก่อน
ค่ะ ไม่ไม่ใช่ค่ะ
เหนื่อยไม่อยู่แต่เช้าเลย
โผล่โผล่หน้า ตั้งแต่กี่โมงพี่ดอย ใช่คะ
แม่หมีมีคนมีคนทักแม่หมีน่ารักรักพ่อหมีแม่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันต้องยังไงวะอ่ะ
ไหนไหน อ่าอ่า
อ่ะอ่าน
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
โอ๊ยแป๊บนึง
อ่ะอ่าน ทักทาย
อยากให้แม่หมีใส่ชุดแดงอ๋อไม่ใช่ค่ะอันนี้ไม่ อันนี้ไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
ได้ไหม
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า
นี่มีคนกรี๊ดบอกน่ารักด้วยนะกรี๊ดน่ารักเงี้ย
อื
เออ อะไรก็น่ารักไป
ม
แม่จ๋าจ๋า
หมดเลยนะ
ลูกเป็นกระพวนเลยนะเนี่ย
รออยู่ น่ารักมากเลยพ่อจ๋าแม่จ๋าอ้าวเขาบอกนี่เป็นพ่อเหรอ
รอสักครู่นะคะ
พ่อจ๋าแม่จ๋าว่ะ
อันนี้เป็นช่างไฟค่ะ
ใจร้าย
ผ่านตัวมาทำผม
งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่แม่ทำทำแต่งหน้าผมกันนะลูก
อีกแป๊บนึงจะเสร็จแล้ว
แม่ทำแบบเน็ตไอดอลแต่งหน้าไปด้วยคุยไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แต่งหน้าไปด้วยคุยไปด้วยเหรอคะ
อืมอ่ะตอ่ะใครอยากถามอะไรถามมา
ไปหาพ่อก่อนไหมลูก อ่ะถามมาถามมาค่ะถามมา
อ่ะถามมาถามมา
วันนี้ชุดแม่โปด้วยนะบอกเลย
ถามมา
โอ้
โอ๊ยอย่าไป spoil อย่าง
โอ้โอ้
เอ
นั้น
อชุดแม่แหวกอกแล้วนะ
ลูกหมีหน้าจอรออยู่ขอบคุณนะคะ อย่าไปหาแม่กับพ่อ
อืม รู้สึกเป็นไงแบบลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง
คิ้วสวยแล้ว ลูกจะมา <laughs> เดี๋ยวค่ะ
พ่อเออพ่อหมีครับพ่อหมีครับพ่อหมีช่วยมาตอบช่วยมาตอบคำถามคู่กันกับคุณแม่นิดนึงนะฮะ
อันนี้แต่งแล้วใช่ไหม อ่ะ อ่ะเอาไปก่อนสิ
อ่ะ
ครับ
ตอบคำตอบตอบคำถามแฟนๆหน่อย
คำถามว่าอะไรครับ
เห็นไหม
เอ่อ คิ้วสวยแล้วค่ะแม่หมีแล้วเขาเร่งแล้วนี่เขาบอกแล้วเขาเร่งแล้วคิ้วสวยแล้วค่ะ
อะไร
อ่ะใครอยากใครอยากถามอะไรพ่อใครอยากถามอะไรพ่อถามมาเลยนะครับ
แล้ว
เดี๋ยวคำถามไม่ไม่ แม่ไม่แต่งหน้าก็สวย
นี่
นี่
พูดดี
เหมือนจูออนจังเลยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยทำไมเขียนมาแบบนี้อะ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ใจเย็นนะเดี๋ยวพี่ไม่มีอาชีพ
เมื่อกี้นี้แม่ตอบไงคำถามแม่เลยเยอะอันนั้นอ่ะใครอยากถามอะไรพ่อรีบๆถามมา
อ่ะเอาไปเอาไป เอาไปเอาไปคุย
นะ
เอาไปคุยก่อน
พ่อเช็คชื่อแม่ที่คำที่คำ
ที่คำ
อ๋อมีให้เช็คชื่อด้วย
มีเช็คชื่ออ่าเดี๋ยวนะแป๊บนึงขอสลับสวิตช์
พี่เต้ย เต้ยพี่เต้ยพี่เชียร์ให้ช่องสามมา
คะ
insert ตอนแต่งหน้านิดนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อุ้ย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 
กูออกไม่หยุดเลยครับเนี่ย
ตกใจหมด
ใจเย็นนะ
ชอบแบบแม่หมีชุดแดงเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวนะ
หุ่นหมีเฉยๆค่ะ
โทษนะครับแฟนๆแป๊บนึงอ่ะ
แป๊บนึงนะค
เอาต่อค่ะ
สวิตช์
ะ
ไม่ไม่สสวิตช์ไปสวิตช์มาเจอหน้าแอดมินตกแอดมินตกใจหน้าตัวเอง
แอดมินไว้ตายฉันแทนใจเป็นแอดมินน่ะน่ารักอ่ะ
เออ
อ่ะ
แอดตกใจ
พ่ออะไรพ่อเรียกที่คำโอ้โหพ่อหมีเนี่ยคำถามพ่อหมีมาแล้วเนี่ย
เนี่ย
เหรอคุณ
พี่แมวสวัสดีค่ะ
นี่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 
มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
นี่นี่
โอ้โหนี่แก๊งลูกหมีเธอมันแบบเยอะมากเลย
ครอบครัวหมี
เออเอ้ย
นะ
อ่ะพ่อหมีเข้าเข้ามาร่วมเฟรมกับ
นี่ค่ะ
อ้าวคุณนะสวัสดีค่ะ
นั่นหน่อย
คนสำคัญค่ะ
มากันค่ะแม่
นี่คือคนสำคัญนะคะ
นี่แล้วเขาดูอยู่หรือเปล่าแก๊งลูกหมี
นะ โอ
ดูอยู
อ่ะ
้ยรู้อ่ยู่เป็นพัน
นี่
พวกเธอนั่งกันตูดร้อนไหมข้างนอกอ่ะ
เลย
มาเยอะมาก
นี่ต้องบอกว่าเป็นผู้มีอุปการะคุณของครอบครัวหมีนะคะเ
นะ
นิดหน่อยค่ะเราก็อยากให้เขามา
ออ
อันนี้เป็นอาม่าอาม่าอาม่าหมี
เลยเป็นความความอยากได้ส่วนตัว
อาม่าหมีว่ะ
มาเยอะมาก
เห็นว่ามี request ค่ะพี่
มีนี่ด้วยนะ เป็นมีมีพยาบาลอยู่โรงพยาบาลจุฬาหรืออะไรก็ไม่รู้
request ด้วยไหม
เออเขาเรียกว่าแม่ทัพแม่
แล้วก็อยู่อยู่ห้องอะไรสักอย่างแล้วเข้าเวรบอกว่า ฝากบอกแม่มาว่าเออเออแม่ไม่รู้เรื่อง
เต้ยเต้ยเต้ยเข้ามาด้านนี้หน่อยอ่า
แม่แม่ของพี่แม่เหรอคะจริงเหรอ
เออฝากบอกแม่พี่มา
เออ
ว่า
เออฝากบอกน้องแม่ด้วยนะว่าวันนี้พี่อะไปเชียร์ไม่ได้พี่ติดเข้าเวร ขอให้ไลฟ์มาด้วยเฮ้ยอะไรเนี่ยบอก
ให้ ฝากให้คุณแม่ของพี่แม่ไลฟ์มาด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
เออบอกให้เสียไลฟ์มา
หอมอ่ะ
อ่า
เออแฟนเยอะมากจริง
แต่งหน้าแม่หมีสัวยอ่ะเมื่อกี้มี
ขอบคุณคร บ
ขอบคุณค่ะ
พ่อ
ๆมีเขาเป็นห่วงขนาด
แม่ทัพแม่ทัพเขาเรียกแม่ทัพแม่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เขาเป็นแม่ทัพไปแล้ว
เต้ยมาเต้ย
มีเขาเขามีงานฝากด้วยว่าขอให้แบบ
ต้องมาไม่เป็นอย่างนี้ดีไหม
แต่งตัวเป็นหวานๆได้ไหม
อืมนะ
ยาวๆ
พอชอสวยนี่หมายถึงผู้ช่วยสวยใช่ไหมผู้ช่วยคนคนไหนคือหมายถึงช่างหน้าช่างผมหรือหรืออะไรครับเนี่ย
ต้องช่างหน้าแล้วล่ะช่างผมไม่น่าจะสวยได้
<laughs>
ยังไม่ได้อิจฉานะแต่ช่างผมไม่น่าจะสวยช่างผมไม่น่าจะสวยได้นะคะ
โอเคนะ
เลิกเลิกไลฟ์ยัง
ยัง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 ไรอยู่ เก็บเป็น
หรือถ้าจะเปลี่ยนชุดก่อนไหม
ไม่จะเอา
ยัง
ไม่หรอกก็
ชมพู่เดียวๆตอน
ก็ เธอก็ไม่ต้องเธอก็เฉียงยาวนี่แหละเฉียงยาว
ถ่ายเป็นวิดีโอมั้ง
จบไหน
เพราะชุดมันจริงๆชุดมันเปรี้ยวนะ
อ้าวเหรอ
เฉียงยาวนี่แหละ ไม่เป็นไรมีเวลาค่ะ
พ่อหมีเฝ้าแม่หมีตลอดเลย
บอกแล้วไงว่าไม่ใช่พ่อคนนี้
อืม พ่อคนไหน
โอ้ย
นี่พ่อคนนี้เฝ้าอยู่
ไปคุยกับไปคุยกับพงก่อนพายไปคุยกับพง
เออคุยกับพงษ์เหรอพงษ์คุยกับผู้ใหญ่อยู่
คุยกับพง เอาคุยกับผู้ใหญ่
พงษ์พงษ์คุยอ่ะพ่อแม่เต็มไปหมด
อันนี้นี่คือ คนที่อยู่ที่บ้านใช่ไหมคะหรือว่าคือคนที่อยู่ข้างหน้านี้
เต็มไปหมดเลย
เต็มไปหมดเลยเหรอ
อย่าเลิกอะไรนะคะขอร้องนี่เห็นไหมทำไงล่ะทีนี้
เออ
ก็มีทั้งทั้งทางบ้านแล้วก็ตรงนี้ก็นั่งดูได้พร้อม
เอาทางบ้าน
ตรงนี้ด้วย
กัน นี่ตั้งแต่มีกล้องส่องทางไกลเราคงส่องก็มา
นะ
อุ้ย
แล้วล่ะ
เรามาเรามาดูเน็ตไอดอลแต่งหน้านะครับวันนี้เน็ตไอดอลแต่งหน้านะครับ
ตายแล้ว ได้ค่ะ วันนี้นะคะเชนก็เลือกใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ
นะอ่ะตอบคำถามนี้ก่อนอวัยวะใดในร่างกายที่มีพื้นที่ผิวสัมผัสมากที่สุด
นี่นะคะ ลำไส้ใหญ่ค่ะ เป็นคำตอบตอนมิสทีนค่ะ
นี่
แล้วก็ผิดค่ะ
<laughs> แต่ได้นะ
แต่ได้ค่ะ นี่นะคะวันนี้นะคะ
<laughs> นี่เขาบอกอยู่ระยองอยู่ระยองตอนนี้มีคนดูอยู่จากระยองอยู่
จริงเหรอมาดูรีวิวแต่งหน้านะคะเนี่ยนะคะใช้กรรไกรตัวนี้ดีมากเลย
ใช่
อืม
นะ
ซึ่งเนี่ยทำให้แบบ เล็มเล็มขนคิ้วได้ดีมากเลยค่ะ
อ่าฮะ
ดูได้เลยนะคะ
อ๋ออ๋อไม่ค่ะ
เป็นลูกหมีหน้าอ่าเป็นลูกหมีหน้าจอแม่ค่ะแม่
ค่ะลูก
อืม ดูไลฟ์ตลอดเวลาอย่าหยุดนะโอ้ตาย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 
ตายแล้วถือค้างไว้ก่อนนะคะ
ถือค้างไว้
ช้าช้านิดนึงนะพ่อแม่เติมคิแม่ใช้เวลาเติมคิ้วมา
แม่ขอเวลาหน่อยลูกวันนี้มีคนบอกแม่ต้องสวยที่สุด
นี่เอ่ออันนี้ดูอยู่โคราชน้องเชียร์น่ารักค่ะแล้วก็
อืม
สวัสดีค่ะ
โคราชจากสุรินทร์ค่ะแม่เพิ่งเลิกงาน
ค่ะลูก
เอ่อส่วนคุณ
เป็นแม่ไปแล้ว
ส่วนคุณคุณพ่ออยู่ตรงนี้ครับคุณพ่อพ่อเฝ้าอยู่
ออกมาจากออกมาหาไฟเลยเธอ
นะแม่หมียิ้มอร่อยอ้าวขอไลฟ์ยาวๆไป
กำลังกำลังกำลัง
มาอยู่ใกล้ๆไฟหน่อยเร็ว
นี่เขาตอบผมแล้วครับพี่
นี่คือใครกรีดพี่แม่
นี่เขาตอบ
พี่
เหรอ
ผมหรือเปล่าครับ
แม่
พี่แม่กรีดอะไรอ่ะ
นึกว่าตอบนึกว่าตอบผมจะเล่นซะหน่อย
แน่จะเล่นเล่นอะไรจะเล่นจะเล่นอะไรจะเล่นอะไรจะเล่นอะไร
เห็นไหมเชื่อป่ะถ้าเมื่อกี้นะ
ว่าตอบผม
ถ้าเมื่อกี้นะโดนแหวกแน่บอกเลย
นึกว่าผมร่วงหมดแล้วอยู่ด้านบน
อืม
อ่ะสมมติว่าถ้าเป็นพิธีกรเองจะจะถามจะถามอะไร
อะไรนะครับ
จะถามอะไรถ้าเป็นพิธีกร
ไม่ต้องถามหรอกครับ
นะ
ไม่ต้องถามหรอกเนี่ย
เห็นไหมกล้ากล้าเลยสิกล้าถามเลยสิ
มีแต่คนอยากให้พ่อกับแม่อยู่ใกล้ๆกันอ่ะคือกล้องมันยังจับได้ไม่หมดอ่ะทำไงดีวะเนี่ย
เดี๋ยวขัดขวางการทำงานเขา
อ่ะพ่อมาทำผมให้แม่นะ
พอพอนะพอนะ
เดี๋ยวขัดขวางการทำงาน
พอพอนั่งเก้าอี้หลังเก้าอี้แดงตรง
พ่อมาทำผมให้
เดี๋ยวไม่เสร็จ
นู้นได้ป่ะ
แม่
สักที
เดี๋ยวไม่เสร็จนะ
บีบบีบอะไรก็ได้ครับ
อื
จะได้ใกล้ชิดมาก
มอ่ะ
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จ
เดี๋ยวไป
มา
แล้ว
ใกล้แล้ว
ทาปากแล
พ่อจะแกล้งอะไรแม
้ว
่ จากอุตรดิตถ์นะครับดูพ่อหมีแม่หมีอยู่ดูอยู่มาเล
ค่ะ โอ้โห
จากมาเลอะทักทายทักทายแฟนคลับที่มาเลนิดนึงนะครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวจะบีฟแล้วนะครับ
อืม พ่อน่ารักจะเป็นเจ้าบ่าวอะ
โยนไปแล้ว ทิ้งทิ้งทวนไปแล้ว
ฮะ
ชุดชุดชุด
อ๋อ
มีคนชมพ่อฟันขาวจัง
ใช่ทานขาวมาก
พ่อว่าไง
อะไรนะครับ
เขาชมว่าพ่อพ่อฟันขาวจัง
อ่า ครับก็ดีครับ
ก็ดีด้วยนะ
<laughs> ยิ้มหวานนะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แม่เหนื่อยพ่อให้กำลังใจหน่อย
เออเออเออ
นะ แม่มีความเป็นเน็ตไอดอลมากแต่งหน้าไปไลฟ์ไปเนี่ย
เออใช่ใช่ใช่
แต่ไม่ไลฟ์ก็ไม่ได้นะลูกๆขอเยอะมากเลย
ได้เลยค่ะได้เลย
อยู่ลพบุรีทำงานอยู่ค่ะ
ทำงานให้เสร็จก่อนนะคะ
ดูไลฟ์ไปด้วยไง ดู <laughs> ไลฟ์ไปด้วยนี่ไง
<laughs> เป็นห่วง เปลี่ยนชุดไหมยังนะ
ยังฮะ ชอบพี่เชียร์ดูลำพูนค่ะ
ค่ะ
อยู่ภูเก็ตโอ้โหอันนี้รายงานรายงาน location กันมาเลยทีเดียว
รายงานพื้นที่ อยู่ไหนกันอีกคะอยู่ไหนกันอีกอ่ะ
อ่าใครอยู่จากสงขลาค่ะ
อ่ะรายงานพื้นที่มาเลยค่ะ
เอาล่ะ
เอาละ
มากันให้หมดค่ะ
เดี๋ยวนะถ้าดูค่ะกระจกจะได้เห็นนะแม่นะ
เฮ้ย
คุณคะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอไปดูตรงนู้นแป๊บนึงนะคุณแม่หมี
อ่า
เอาเลยค่ะเลยค่ะ
เดี๋ยวนะเขาเขาไลฟ์เขาไลฟ์กันนิดนึง
ด้านนอกแล้วคะ
ด้านนอกด้านในก็มีนะครับ
อันนี้ก็ไลฟ์กันหมดเอาตกลงไม่ต้องออกแล้วนะคะรายการ
ไลฟ์ต่อสู้กันไปมาค่ะยิงข้างนอกข้างใน
ไม่ต้องอัดแล้วนะคะ
ไลฟ์เอา
ค่ะ ดูเอาจากทางนี้นะคะคุณ
ครับ ไปไปดูแม่ดีกว่าครับยังไม่
ไปดูแม่
สวยไม่เสร็จสักที
สวยไม่เสร็จเหรอคะ
ครับ
แล้วคุณหล่อแล้วหรือยังคะ
บิว
ยังหรอครับ
ได้ได้เท่านี้นะคะก็หล่อแล้วนะคะ
ครับได้เท่านี้แหละครับ
ประชุมอยู่แอบดูอยู่ใต้โต๊ะ
ฮะ
มีคนไลฟ์ไลฟ์มีคนบอกว่าแอบดูอยู่ใต้โต๊ะ
แรงมากค่ะ
คุณคะคือดิฉันเนี่ยก็ทำตามคำสั่งเอ่อแก๊งลูกหมีข้างนอกนะคะแล้วก็ที่ไม่ได้มาด้วย
อะไรคะ
ดิฉันต้องไลฟ์ค่ะคุณค่ะเขาสั่งมา
นั่งครับนั่งนั่งนั่งเผื่อเผื่อนั่ง
สวัสดีค่ะ
นั่งค่ะเชิญค่ะ
นานเดี๋ยวเมื่อย
ค่ะ
พี่แม่กับเต้ยมีความเป็นเสื้อคู่นะ
ไหนอะ
เนี่ย
คุณคะก็แค่ใส่เสื้อขาวคุณใส่บ่อยมากกว่าหรือเปล่าคะ
อ๋อ
แหม
พี่เมย์สวัสดีค่ะมีทักมาจากกล้องจากจาก
อ่ะไลค์
นี่
จากไลฟ์อัน
กันใหญ่เลย
พวกคุณไลฟ์กันกี่กล้องคะ
นี้นะ
หันไม่ถูก
ไม่เอาแล้วค่ะ
สีฟ้าด้วยนะ
อ่ะเรียบร้อย
ทำไมต้องใส่ถุงดำอ๋อชอบสีฟ้า คุณก็ไปดูเขายันเท้าเลยนะคะ
ไม่ใช่ ให้ดูขาครับ
ให้ดูทำไมคะ
จะดูอะไร
ขานี้นักบอลต้องยอมแพ้เลยนะ
นี่
เล่นกีฬาเล่น
เออ
เคยโดนพาดไปที่หน้าไหมคะ
กีฬา
โดนบ่อยครับ
นะคะ
โดนบ่อยมาก
ดีงามนะคะคุณ
ดีงามค่ะ
ถ้าเราเปลี่ยนจากเชียร์เป็นพี่แมนแล้วก็ไปทักทาย
โอ้พี่แม่ไปทักทายยังคะ
ไหมทักแล้วดิฉันทัก
ครับ
ไม่ทักคู่กับเต้ยสิ
แล้ว
ทักคู่กันไง
ตักคู่กันสิ
แล้วเดี๋ยวมันโหไปเลยพี่ไปไป
ไม่มีใครโห
โอ้พี่มองไม่เห็นเลยออกไปคู่กัน
เดี๋ยว
ไม่อร่อยได้
เดี๋ยวเดี๋ยวนะแฟนๆบอกว่า
เดี๋ยวเปิดหน้าต่างให้หมดเลยเดี๋ยวเราจะเปิดหน้าต่างให้หมด
ชอบ
อย่าอย่าหึงสินี่คือบอกใครบอกบอก บอกแม่หมีบอกแม่ทัพหรือบอกใคร
และอ๋อนี่ก็ถ่ายอยู่เหรอ
นี่ก็ถ่ายนี่ก็ถ่ายค่ะถ่ายซ้อนกันอีกทีค่ะ
นี่
ฉันนึกว่าเธอถ่ายภาพนิ่งฉันนึกว่าเธอถ่ายไม่เสร็จสักที นั่นอันนั้นก็เออไลฟ์บอกแล้วไม่ต้องออกแล้วเนี่ยรายการ
นะ
ไม่มีรายการไม่มีพิเศษไง
อ่า
ถ่ายรายการซ้อนรายการอีกทีค่ะ
อืมผมนะ
นะ
นี่เป็นการแบบดี
มีประมาณสามรายการอยู่อย่างเงี้ยนะคะ
เป็นแบบว่า
อืม
พ่อมองพ่อมองแม่อีกแล้วแหมถ้าพ่อไม่มองแม่แล้วพ่อจะมอง
คือ อยากจะหลบแต่หลบ
ที่มี
ใคร
ไม่ได้เลยอ่ะคือทุกมุม
คนมาเยอะมากเลยนะ
คุณไม่มีสิทธิ์
เลย
เดี๋ยวจะให้ดู
หลบค่ะคุณต้องอยู่
คือพ่อก็มาด้วย
ด้านนอก
พ่อก็ไลฟ์ด้วย
คุณพ่อก็ไลฟ์นะครับคุณพ่อไลฟ์ด้วย
เออ ฉันก็เลยหมดสิทธิ์หลบละ
นู้น คุณพ่อแอบไลฟ์อยู่มุมนู้นนะครับคุณพ่อแอบไลฟ์อยู่มุมนู้น
ฉันก็หมดสิทธิ์หลบแล้วคือออกทุกกล้องอะค่ะ
ชอบแบบคุณพ่อไลฟ์ด้วย
อื
เรียบร้อยแล้วพี่ทำเสร็จแล้ว
ขอบคุณมากค่ะพี่โอ
ม
เดี๋ยวเราถ่ายรูปเลย
คือบางที เป็นตากล้องนี่ก็ลำบากใจตรงนี้แหละจะจับใครดีก็
นั่นน่ะสิคะ
ตายแล้ววางนี่นี่คือวางไม่ได้แล้วใช่ไหม
กล้องให้เห็นให้หมด วางไม่ได้ครับ
เราจะให้เขาเข้าได้หมดไหมเนี่ยฉันอยากรู้นี่ยังไม่หมดเลยเนี่ย
เยอะมากที่มาก็รักเธอนะ
ไม่หมดหรอ
อ่า
จะร้องไห้ไหมถ้าไม่หมด
ว้ายแอบเห็นปู่หมีอยู่ด้านหลัง
ปู่มี
พ่อยังมาร่วมด้วยเหรอ
เอาเอาไส้กรอก
สวัสดีค่ะคุณปู่หมี
คุณปู่หมี
มีทักมีทักมาในไลฟ์นะครับ ไม่หนูหนูบีบหนูบีบหนูบีบได้เลยถ้าหนูพร้อมหนูเข้ามาบีบได้เลย
ได้ละ บีบเลยบีบเลย
ขอบคุณค่ะ
พ่อหมีอยู่ไหน
พี่พี่จะไลฟ์ไปจนกว่าหนูหนูพร้อมถ้าหนูถ้าหนูเข้ามาบีบปุ๊บพี่เดี๋ยวพี่จะได้ พี่ก็จะนั่นละ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเขาจะทีมงานเขาจะเขาจะบีฟแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจจะ รอเดี๋ยวเตรียมเข้ารายการแล้วเนาะรอแป๊บหนึ่ง
คุณก็
แป๊บ
คุณก็มาเฝ้าดูความรักของเขาเหรอคะ
ไหนดูสิ
เราก็เผือกกับเขาจริงนี่ก็ตลอดเลย นี่ก็ตลอด
ครอบครัวหมีอบอุ่น
จ้ะดีจ้ะ
ไปดูดูเมื่อกี้ปู่หมีไลฟ์อยู่ตรงนู้นเต้ยเข้าห้องน้ำนะครับ
เต้ยไปขี้เหรอคะ โอ้ย
เต้ยจะมีคนจะแอบส่อง
อ้าวพี่ก็ไปบอกเขา โอเค
อ่ะเดี๋ยวไปดูกองทัพ กองทัพลุงหมีข้างหน้าแป๊บหนึ่งนะครับ ยังถักได้ไหมวันนี้ ไม่เป็นเหมือนกันแค่ไม่อยู่แถวนี้เองพี่ยัง
ปาจีนไหมคะเหมือนเมื่อ
ใช่ไหมบาง คนแถวนี้เองยังไม่ค่อยนั่นอ่าเดี๋ยวดูบรรยากาศ แฟนคลับไปก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาเตรียมบีฟแล้วนะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวเตรียมตัวเข้าแล้วนะครับเตรียมตัวเข้าเตรียมตัวเข้าแล้ว นะ แป๊บหนึ่ง
มีอะไรไม่ต้องแขกมาหาพี่ยุ้ยแล้ว
พี่เมย์ถามว่าจะเอาแฟนคลับเข้าหมดหรือเปล่า
เออเราจะเข้าหมดเลย
มันอยู่ที่โปรดิวเซอร์ หมดสิคะก็แออัดกันนิดนึง
อันนี้
ซับซ้อนแบบ
เข้ามา แฟนคลับแทรกตัวเข้ามาได้อยู่แล้วเออ
ให้นั่งซ้อนตักกันไปแล้วกันนะคะ
ใช่ค่ะ นู่นค่ะออกมาแล้วค่ะ
ออกจากส้วมแล้ว คุณทำไม่ได้รูดซิปค่ะ
รู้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  นี่ จับทุกอนูเลยนะครับจะทำอะไรก็ทำไม่ได้เลย
ใช่ใช่ใช่ คุณเข้าไปขี้เหรอคะ
อะไรนะครับ
เข้าไปขี้
ปากเข้าไปดมผม
เอาละค่ะพอหอมปากหอมคอดิฉันต้องไปแต่งน้องแต่งหน้ากันบ้าง อ่ะนะคะพวกคุณสบายใจกันนะคะ
เสียใจไม่ได้มาหาพ่อหมีแม่หมี
พวกคุณนะคะดูตาดิฉันนะคะไหลรวมกันแล้วดิฉันต้องไปกระทืบหน้าใหม่ก่อนนะคะเพื่อจะเตรียมสัมภาษณ์
โอ้ยเยอะแยะ อ่ะเดี๋ยวตรงนี้ก็จะบีฟนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเตรียมเข้ารายการแล้วนะครับอ่ะเออขอพ่อหมีแม่หมีโบกมือลาไลฟ์ก่อนนะครับบ๊ายบาย